หนึ่งสองหนึ่งสองห้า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 
Welly Health Your Life สุขภาพดี Welly ช่วยได้
ออกกำลังกายทั้งทีต้องเซลฟี่สักหน่อย ยายเดี๋ยวนะทำไมเวลลี่มีรอยเหี่ยวแบบนี้ ช่วยด้วย คุณหมอคุณหมอช่วยเวลลี่ด้วย
เวลลี่เป็นอะไรมาคะ ป่วยไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า
ไม่ได้ป่วยแต่มันเหี่ยวอะสิครับเวลลี่ออกกำลังกายอย่างหนักแทนที่หน้าตาผิวพรรณจะสดใสแต่ทำไมมันยิ่งเหี่ยวและดูหน้าแก่อะครับ
เวลลี่ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ ไม่ใช่แค่เวลลี่คนเดียวที่มีปัญหานี้ ออกกำลังกายนะคะ ก็หวังอยากจะให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ดูอ่อนเยาว์ แต่การออกที่ผิดวิธีค่ะ กลับให้ผลตรงข้าม หน้าก็จะดูทรุดโทรมเหี่ยวลงกว่าวัยได้ค่ะ อย่างเช่น การออก cardio ที่มากเกินไปนะคะ โดยเฉพาะคนที่ออก cardio อย่างเดียวไม่เล่น weight นะคะ จะทำให้ฮอร์โมนของเราลดลง การเล่น weight ที่มากเกินไป ผลที่ได้ค่ะ จะทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดความอ่อนล้านะคะ กล้ามเนื้อมีการบาดเจ็บได้ และการออกกำลังกายที่ต่อเนื่องมากกว่า เก้าสิบ นาทีต่อวันค่ะ จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการสร้างฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือว่าฮอร์โมนแห่งความเครียดขึ้นมาค่ะ แล้วก็เกิดสารที่ชื่อว่า Advanced Glycation End Product ค่ะ ไปทำลายคอลลาเจนที่ผิวของเราค่ะ ทำให้ผิวของเรานี่เหี่ยว เกิดริ้วรอย แล้วก็หย่อนคล้อยได้ด้วยค่ะ
แล้วแบบนี้เวลลี่ออกกำลังกายต่อไปจะดีเหรอครับ
เวลลี่รู้ไหมคะว่ามีงานวิจัยพบว่าคนที่เล่น weight training นะคะ สองครั้งต่อสัปดาห์เป็นเวลา สี่ เดือนค่ะ จะทำให้มีการกระตุ้นคอลลาเจนที่ผิวชั้นหนังแท้ขึ้นถึง ศูนย์จุดศูนย์สาม มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นเนี่ยการออกกำลังกายไม่ใช่ว่าจะทำให้เราสุขภาพดีห่างไกลจากโรคเท่านั้น แต่ยังทำให้ผิวหน้าของเราเต่งตึงไร้ริ้วรอยได้ด้วยค่ะ แล้วที่ผ่านมาน้องเวลลี่ออกกำลังกายยังไงคะ
แหมเวลลี่ก็อยากจะผอมเร็วๆเลยจัดหนักๆไปเจ็ดวัน non-stop เลย
อะไรที่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปย่อมไม่ดีทั้งนั้น ควรออกกำลังกายให้พอเหมาะนะคะ แล้วก็ควรมีการพักร่างกายด้วยค่ะ คนที่อายุ สิบแปด นะคะ ถึง หกสิบสี่ ปีค่ะ วันหนึ่งไม่ควรเกิน หกสิบ นาทีนะคะ และอาทิตย์หนึ่งเนี่ยควรจะมีการพัก หนึ่งถึงสอง วัน แต่ว่าในคนที่สูงอายุค่ะ อาจจะลดปริมาณลงมาหน่อย วันละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะคะ สองครั้งต่อสัปดาห์ก็เพียงพอค่ะเพียงเท่านี้นะคะ ก็จะทำให้เราดูสดใสอ่อนเยาว์ มีสุขภาพดี แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการออกกำลังกายอีกแล้วค่ะ เวลลี่รู้อย่างนี้แล้ว อย่าลืมนำวิธีไปบอกเพื่อนๆพี่ๆนะคะ จะได้ออกกำลังกายอย่างถูกวิธี น่าจะได้สวยสดใสแบบหมอนี่ไงคะ
ได้ครับคุณหมอ พี่ๆที่รักสุขภาพอยากแข็งแรงและผิวสดใสก็อย่าหักโหมจนเกินไปแบบเวลลี่นะครับเวลลี่เป็นห่วงรักนะจุ๊บจุ๊บ